สวัสดีครับ ผม พีสี่ภาคเจ้าเก่านะครับ วันนี้มาบรรยายในรายการโคตรซิ่ง Amazing Thailand Special นะครับ เราอยู่ในสนามช้าง International Circuit กับรายการแข่งขัน Thailand Super Series หรือ TSS นะครับผม อากาศดีไม่มีฝนตอนแรกก็นึกว่าจะมีฝนที่สนามแข่งนะครับ เพราะว่าระหว่างเดินทางเนี่ยฝนตกตลอด นะครับ พอถึงสนามปุ๊บแดดออกโอเคครับก็เราก็จะได้เห็นรถแข่งเนี่ยออกมา qualify ทำเวลาได้อย่างเต็มที่นะครับ วันนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงซ้อมนะครับ แต่ตอนเนี้ยพอยของเราเนี่ยคือจะไม่ได้พาไปดูรถแข่งอย่างเดียวนะครับ แต่จะ ให้ความรู้นะครับว่ารถแข่งในแต่ละรุ่น เดี๋ยวแต่ละหมวด อะไรคือ GT3 อะไรคือ GTM อะไรคือ Super Production Super Eco อะไรต่างๆนี้นะครับ เพื่อ คนที่มาดูเนี่ย จะได้รับความรู้นะครับ และสนุกว่าไอ้รุ่นนี้สรุปแล้วมันคืออะไร มันมีการ modify ยังไงนะครับ รถต้องเป็นแบบไหน อะไรประมาณนี้นะครับ เรียกว่ามีให้เจาะให้ครบกันทุกรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมครับผม เรามาอยู่กับแชมป์รุ่น Thailand Supercar GT3 นะครับ ด้านซ้ายมือของผมเป็น
ปิติ ภิรมย์ภักดีครับ
ครับผมคุณหน้าคุณตากันดีอยู่แล้วนะครับ ด้านขวา
เป็นแบงค์กันศักดิ์กุศิริครับผม
ครับผมทั้งสองท่านก็เป็นนักแข่งฝีมือฉกาจเลยนะครับ ถามหน่อยครับว่าทำไมถึงเลือกใช้รถ Ferrari 488 GT3
ทำไมถึงใช้ Ferrari 488 GT3 ครับก็ พอดีพี่จ๊ะมีรถอยู่2คันนะครับก็วิ่งคู่กับทีมพี่จ๊ะเบอร์89ครับก็ในเรื่องของการทำอะไรในเรื่องของอะไรต่างๆผมว่าก็จำเป็นที่จะต้องมีรถอย่างน้อย2คันเพื่อที่จะทำทีมให้มันสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
Ferrari ก็ต้องถือว่าเป็นรถที่มี performance ที่ดีอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านั้นที่ผมขับที่ยุโรปก็ใช้ 488 เหมือนกัน
ครับผมอันนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
ก็เป็นเครื่องก็มันเป็นเครื่องสเปคของ GT3 ของมาจากโรงงานของเขาอยู่แล้วครับ
ก็ได้ข่าวว่าเป็นเครื่องเทอร์โบด้วย
ใช่ครับเป็นเครื่องเทอร์โบครับ
อ๋อปกติ Ferrari จะเป็นเครื่อง NA
ก็ตั้ง 458 จะเป็นเครื่อง NA นะครับแต่พอมาเป็น
ครับ
488 ก็เป็นเครื่องเทอร์โบแล้วผมว่าเขาก็คงใช้เทคโนโลยีในการที่พัฒนาในส่วนของ F1 ต่างๆเนี่ยเขาก็เอามาพัฒนาในตัวรถของรถบ้านแล้วก็รวมถึงรถ GT3 ด้วย
ครับวันนี้ได้ที่หนึ่งความรู้สึก
ก็ดีครับเราก็ไม่ได้คาดคิดว่าวันนี้จะได้ที่1เพราะว่าโดน เวลาบวก15วิจากที่สนามที่แล้วที่เราได้ที่1มาก็ค่อนข้างแล้วต้องออกมาก็อยู่ที่3เวลาก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากมาโดนแฮนดิแคปใน
อ๋อ
pit อีก15วิก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่4ที่ 5 แต่ว่าไม่มีข้อผิดพลาดในการเข้า
ครับ ครับ โอเคครับ
pit แล้วก็ในการทำเวลาของทั้งสองคนก็เลยสามารถยืนพื้นแล้วก็มาอยู่ที่1ได้ครับ
โอเคครับแบงค์ครับ การขับรถ 488 เนี่ยครับ ข้อแตกต่างจาก 458
ครับก็สำหรับ ไอตัว 488 ตัวเนี้ยครับก็เป็นรถที่ขับ ค่อนข้างง่ายนะครับถ้า setup ลงตัวครับเราก็มีการมาซ้อมก่อนหน้านี้ก่อนแข่งวันสองวันอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามหา setup ให้เจอพอเจอแล้วรถมันก็จะขับง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตัว 458 แบงก์ก็ไม่เคยขับเหมือนกันแต่ว่าทางพี่ตอดเขามีประสบการณ์มาก่อนพี่ตอดเขาช่วยเอาประสบการณ์ที่เขาเคยใช้มาปรับมาประยุกต์ช่วยเราได้เยอะขึ้นครับ
เป็นไงครับ พอขับซูเปอร์คาร์เทอร์โบแล้วกับเทียบกับ NA
ก็รู้สึกว่า torque ตอนออกโค้งมันมาค่อนข้างดีครับ แล้วก็มันทำให้แบบสมมติว่าเราพลาดในโค้งเนี้ยเราสามารถแบบ หาจังหวะที่ออกโค้งได้ง่ายขึ้นครับ
แล้วด้วยอุณหภูมิตอนนี้ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปสภาพอย่างฝนตกก็ดีหรือว่าเปลี่ยนเป็นร้อนก็ดีอะไรเงี้ยมีการปรับตัวไงบ้างครับ
ครับก็จะมีการปรับตัวก็จะต้องขอขอบคุณทางพี่ดอนนะครับ ก็จะคอยจัดการทุกอย่างเรื่องอุณหภูมิ track ที่เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับเขาจะคอยดูเรื่องลมยางให้เราตลอดครับ
แล้วคุณต้อนล่ะครับ
จริงๆสำหรับ track ที่ร้อนแล้วก็เป็นยางที่เป็น compound ใหม่และยี่ห้อใหม่เนี่ย เรามีข้อมูลค่อนข้างน้อยนะครับพอมีข้อมูลค่อนข้างน้อยเนี่ยเราก็ต้องเสี่ยงเอาเหมือนกัน เพราะว่าในเรื่องของ pressure กับ tire temperature เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับรถ TC3 แล้วก็ถ้ามันวิ่งเกิน 10 กว่ารอบเนี่ยยางมันจะ drop มากน้อยแค่ไหนเรายังไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับก็ต้องเสี่ยงเอาเหมือนกัน แต่ว่าเอาประสบการณ์ที่เรามีครับในเรื่องของการลด pressure มาเพื่อ ให้มันยืดระยะได้มากขึ้นครับ
ก็สั้นๆ แต่ได้ใจความนะครับ จากนักขับมืออาชีพทั้งสองท่านนะครับ คุณต๊อดปิติพิรมภักดีครับขอบคุณครับและ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
แบงค์กันตศักดิ์ขอบคุณครับ ครับผม Thailand Super Eco ใครบอกไม่มันนะครับ ดูรถอย่างเยอะนะครับ เหมือนกับว่าอั้นกันตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับตอนนี้เรามาอยู่กับหนุ่มน้อยหน้าใหม่นะครับ บางคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแนะนำนิดตัวนิดนึง
อ๋อผมอนันทรตั้งเนนัทชัยครับชื่อเล่นชื่อว่าต้าครับ
ถ้านามสกุลนะครับ คุ้นๆก็คือทายาทของ พี่จุนนะครับพี่จุนโรตารี่นะครับผมแล้วก็ได้ข่าวว่าเป็นแชมป์โกคาร์ทด้วย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วมาขับรถใหญ่นานยัง
เพิ่งมาขับปีนี้แรกนะปีแรกนะครับ
หมายความว่าคือจากโกคาร์ทปุ๊บโดดขึ้นรถแข่งเลย
ใช่ครับ
โอ้โหอายุเท่าไหร่แล้วครับ
16ครับ
16แสดงว่ายังขับยังไม่มีแบบขี่นะครับยังขับรถท้องถนนไม่ได้ อ๋อโอเคครับก็ถือว่าเก่งนะครับน่าบอกผลงานตัวเองหน่อย
ก็วันนี้ qualify ได้ที่หนึ่งครับ
ครับ
เมื่อวานนะก็ซ้อมได้เวลาที่หนึ่งทั้ง Official Practice 1กับ2ได้ทั้งคู่เลยครับ
ชื่อเล่นชื่อน้
น้องต้าครับ
องต้านะครับ เรียกกันน้องต้าก็ได้สั้นๆนะครับ ก็ขอให้น้องต้า คงเส้นคงวานะครับ ก็เอาแชมป์มานะครับ ขอบคุณน้องต้ามากครับ
ครับ
ครับ ครับก็เราก็อยู่กับนักแข่งนะครับ ที่เห็นหน้าค่าตากันนะครับเป็นเด็กน้อยอยู่สนามพีระนะครับเริ่มมากับรถแข่งจนตอนนี้ไประดับอินเตอร์แล้วครับแนะนำตัวหน่อย
ครับผมกันทีกุศิริครับขับรถBentley Continental GT3 ครับในทีม AS Motorsport ครับ
ชื่อเรียกง่ายๆว่าน้องบูมนะครับ เสน่ห์ของรถเบนเล่ GT3 ครับ
ก็ ผมว่าอาจจะเป็นด้วยรูปลักษณ์ครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าคันอื่นเขาแล้วก็มีน้ำหนักที่เยอะกว่า ครับผม
การขับขี่เนี่ยบูมเคยขับซุปเปอร์คาร์มาหลากหลายยี่ห้อ เบนเล่มีเสน่ห์ตรงไหน
บุมว่าเป็นเรื่อง ถ้าถามบุมว่าในเรื่องโค้ง high speed ครับ high speed รถมันค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ แล้วก็ใน high speed เนี่ยเร็วมากๆครับผม
ก็เนื่องจากว่ารถมีช่วงที่ล้อที่ยาวด้วยนะครับโอเคก็เป็นคันน่าจะเป็นคันเดียวในเมืองไทยมั้งที่ใช้รถรุ่นนี้ในการแข่งขัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเป็นคันเดียวครับ
ก็กลายเป็นรถที่มีเอกลักษณ์ไปเลยครับผลงานเป็นไงบ้างวันนี้
ก็เป็นที่น่าพอใจครับ ก็qualify ในอันดับที่1นะครับ ก็ขอบคุณทีมงานครับที่ ทำรถกันทั้งคืนเลย พยายามปรับรถให้เข้ากับการ qualify มากที่สุดครับ
ครับผมก็ฝากเชียร์น้องบูมกันทันทีด้วยนะครับกับทีม
AS Motorsport ครับหมายเลข18นะครับ มีแล้วก็มีในรุ่น K-Man อีก 2 คันด้วย ฝากตามเชียร์ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณบูมมากครับครับผม เราก็มาเจอกับแชมป์รุ่น Thailand Touring Car 1 นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณหน้าคุณตากันดีครับ แนะนำตัวกันอีกสักเล็กน้อย
ครับผมบอยขจรศักดิ์ณสงขลานะครับ ครับ
ครับผมขับรถ
ฟอร์ด โฟกัสครับอยู่ทีม PDT Performa VC Meet RPM Nectar Racing Team ครับ
ครับผมก็ทำไมถึงเลือก Ford Focus ครับ เพราะคนอื่นเขาไม่เห็นมีใครเขาขับกันเลย
คือ Ford Focus เนี่ยมันก็นำมาแข่งใน Touring Car Touring Car เนี่ยก็จะมีรถ 2 แบบก็คือว่า2,000 NA ไม่มีเทอร์โบนะครับแล้วก็ไม่เกิน 1,500 cc เทอร์โบซึ่งตอนนั้นอ่ะผมก็ขับเฟสต้าอยู่แล้ว ผมก็เลยเลือกที่จะกระเถิบรุ่นขึ้นมาใน
อ๋อ
Ford เหมือนเดิม
ครับ
ซึ่งมีโฟกัสเพราะตอนนั้นก็จะมีแค่Ford Focus กับ Honda Civic
ครับ
ครับผมก็เลยเลือก Ford
ทำไมถึงเลือก Ford ล่ะ
ก็ เนื่องด้วยเราใช้ Ford Fiesta มาอยู่แล้วเรามีความรู้สึกว่าสมรรถนะของรถอ่ะก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วแล้วก็อีกตัวเรื่องหนึ่งก็คือว่า ไม่มีใครใช้ Ford ก็เลยคิดว่าอยากจะหาอะไรแปลกๆมาทำแล้วก็หวังว่า จะมี ค่ายฟอร์ดสปอนเซอร์มาสนับสนุนครับ
โอเคก็ หยอดๆนะครับค่ายฟอร์ดอย่าลืมนะครับว่าบอยขจรเขาเลือกฟอร์ดมาเลือกมาแข่งเองด้วย นะครับเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้จริงถามหน่อยแล้ว ของแต่งอะไรอ้าวมันไม่เหมือนค่ายอื่นที่มันยอดนิยมแล้วบอยทำไงครับ
ในเรื่องของครั้งแรกเลยเนี่ยของ Ford Focus เนี่ยไม่มีเกียร์ออโต้จากโรงงานจากรถป้ายแดงบ้านเราอะครับ
ครับ
เราก็ต้องซื้อไม่มีเกียร์กระปุกครับ
ไม่มีมีแต่เกียร์ dual clutch
ไม่มีเกียร์กระปุก ฮะมีแต่เกียร์ออโต้
ครับ
ผมก็เลยนำเกียร์ของ Ford Fiesta
ครับ
ย้ายมาใส่ซึ่งเป็น5เกียร์
ครับ
ฮะก็แข่งมา2ปีก็ จบบ้างไม่จบบ้างเพราะว่า คุณภาพของของเนี่ยมันไม่ได้รองรับเทอร์โบ
อ๋อครับผม
ฮะมันก็เลยมีการอุบัติเหตุซึ่งตอนนี้ปีนี้เราได้เปลี่ยนมาเป็นเกียร์ sequential
ครับ
ซึ่งก็สามารถ สร้าง เราสามารถ รุนแรงกับเขาได้
ครับ
แล้วก็ตั้งแต่ขับมาในปีนี้ก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องระบบส่งกำลัง
ครับผม
ครับก็เลยทำให้เรามั่นใจที่เราจะได้สู้เต็มที่ครับ
เครื่องยนต์เป็นรุ่นไหน modify อะไรบ้าง
ครับก็เป็นเครื่องติดรถออกโชว์รูมป้ายแดงบ้านเราอะครับก็คือเป็น
ครับ
1,500 ซีซีเทอร์โบครับครับผม
ครับผม การ modify เราทำอะไรไปบ้างครับ
ข้างในก็จะมีทำฝาสูบเปลี่ยน camshaft แล้วก็เปลี่ยนลูกสูบครับเพื่อเราจะได้ รับ boost ได้สูงขึ้น ครับ
แล้วระบบช่วงล่างสำคัญเลย
ช่วงล่างเนี่ยเป็นโช้ค MCS ครับส่วน ทุกอย่างยังเป็น standard อยู่ครับผมจะมีแค่ช่วงล่างจะมีแค่ โช้ค MCS ที่เต็มที่ขึ้นมาครับ
ก็ดูแล้วก็รถก็ไม่ได้ทำเยอะมากแต่ด้วยสมรรถนะของรถแล้วก็สมรรถนะสำคัญเลยสมรรถนะของคนขับซึ่งมีประสบการณ์สูงนะครับผมว่าเราก็ขอขอบคุณนะครับบก.จรศักดิ์ไว้ด้วยนะครับ
จะต้องมีเรื่องของการเตรียมตัวด้วย ใช่ครับ มีแฮนดิแคปเรื่องทดลองเวลากันไปไอ้นั่นแหละจุดใหญ่เลย บางครั้ง บอกว่า ไปแข่งในโชว์อย่างเงี้ย เยอะนะแต่ขับรถนี่โหดร้ายมาก คือร่างกายนี่มันฟิตเปรียครับพี่หน่อย ครับทุกคนเนี่ย
ผมรู้สึกเขินเลยครับมาอยู่ท่ามกลางนักแข่งผู้ยิ่งใหญ่นะครับทั้ง3ท่านนะครับโอเค ด้านขวาสุดครับพี่แนะนำตัวครับ
ผมณัฐวุฒิเจริญสุขาวัฒนะครับ Toyota Gazoo Racing Team Thailand รถหมายเลข 39 ในรุ่น GTM ครับ
ครับรุ่น GTM มีข้อพิเศษยังไงบ้างสำหรับรุ่นอื่น
จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ก็คือเป็นรถที่บอกว่าทาง TRD เนี่ยสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็เราใช้เครื่อง 2UR นะครับเป็น V8 นะครับ ตรงนี้ก็ไปสู้กับรถซุปเปอร์คาร์ทั้งหลายนะครับ ตอนนี้ซึ่งก็มีรถสายพันธุ์ยุโรปมาแข่งขันกันกับเราครับ
ก็คือไม่ได้เป็นรถที่ compete จากเมืองนอกคันนี้
ไม่ใช่เลยครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสร้างทั้งคันในบ้านเราเลย
อ๋อ Made in Thailand นะครับผมโอเคด้านข้างผมครับพี่สวัสดีครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับผม
ผมสุทธิพงศ์สมิทธิชาตินะครับ รถหมายเลข 19 ในรุ่น GT3
ครับผมก็พี่อัดที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับพี่ในรุ่น GT3 มีข้อโดดเด่นยังไงบ้างครับ
โดดเด่นไงมันก็คือตาม homologation แล้วก็ตามกฎของ FIA นะครับ เราก็ต้องใช้ Lexus เพราะ Toyota ก็รุ่น GT3 มีแค่ Lexus ก็ มันก็ยังไม่ใช่รถที่อยู่หัวแถว
ครับ
นะครับ แต่ก็พยายามคือรถต่างๆ ในบ้านเราก็เห็นทั้ง Lambo ทั้งเฟอร์ทั้งพอสนี่จะเร็วทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ไปสู้ครับ ก็มันต้องทั้งรถทั้งคนขับทั้งช่าง อันนี้เราต้องทำงานประสานกันเพื่อให้ทั้งทีมเวิร์กนะ
คันนี้เครื่องอะไรพี่
เครื่อง 2 UR เหมือนเครื่องเดียวกับ คัน GTM
ครับโอเคครับถัดมาครับหนุ่มน้อยครับแนะนำตัวนิดนึง
ครับผมต้นมานัทกุลาปารานนท์นะครับ Gazoo Racing Team Thailand เหมือนกันครับ
ขับรถเบอร์อะไรรุ่นอะไรครับ
ครับสองรุ่นครับเป็น GTC เบอร์ 37 แล้วก็คันข้างหลังนะครับ GT3 เบอร์ 19 ครับ
สังเกตได้ว่ามี GTC โผล่มาอีกแล้วนะครับ GTC เนี่ย คำจำกัดความของมันคือ
จริงๆเขาก็จะไปแข่งกับรุ่น GT4 นะมันก็จะลองลงมานะครับ ก็จะเป็น มีพวก Porsche เขาจะเป็น 911 กัน อันนี้จะเป็น Cayman ของเราใช้รถใหม่ปีนี้ก็คือ Supra ครับ
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบครับ แล้วก็เกียร์ก็เป็น Sequential นะครับที่เราทำ
เครื่องยนต์บล็อกอะไรบอกหน่อยได้ไหม
8 AR ครับ
8 AR ครับเล่นรัน
ผมก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเหมือนกัน
วางในแคมรี่อ่ะ
ครับ อ๋อเป็นเครื่องบล็อกใหม่ ไม่ใช่ 3S
ไม่ใช่ 3S
ไม่ใช่ 3S นะครับคือข่าวออกมาว่าส่วนใหญ่เขาคิดว่าเป็น 3S กันไม่ใช่เป็น 2AR เครื่อง Camry ด้วย
8 AR
8AR เครื่อง Camry
เครื่องวางใน Lexus RC ตัว 2,000 น่ะ
ครับผมทำไมถึงเลือกเครื่องตัวนี้ครับพี่
มันก็เป็นเครื่องมาล่าสุดแล้วล่ะ ที่จะ develop ออกมา เพราะนั้นมันก็เป็นเครื่องถ้า 3S มันเก่าแล้ว
ครับ โอเคครับผมแล้วก็พี่อาจจะขับรถอีกคันหนึ่งคือเบอร์ 19 เหมือนกันแต่ว่าคนละรุ่นของพี่อาจคันนี้เป็นรุ่น
เบอร์ 19 ครับ ก็เป็น GTC เหมือนกันกับของต้นก็
ครับ ครับ
GTC 2000
เครื่องก็เป็น 8AR
8 AR
ครับผม โอเคก็ต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับแล้วก็เรามาพบกับรถแข่ง Thailand Touring Car 2 นะครับผมก็จะเป็นรถ Corolla Altis นะครับจาก
TMC ได้68 by วุฒิพร3ครับ
ครับผมพี่คนขับชื่อ
เด็ดพลทองพูนครับ
Thailand Touring Car 2 เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง modify อะไรได้บ้างครับผม
ตัวนี้มันเป็น One Make Race ของ Toyota One Make Race มาก่อนหน้านี้ก็คือเขาเปิดรุ่นตัวนี้ขึ้นมา
ครับ
มัน modify ได้นิดหน่อยก็คือทำถ้อยเสียแล้วก็แฟดกล่องได้เท่านั้นเองครับ นอกนั้นมาตรฐานของ One Make Race ครับ
เสน่ห์ของรุ่นนี้ครับ
คือรถรุ่นนี้มันเป็นรถที่ไม่ได้มีความเร็วมากแต่ทีนี้เนี่ยด้วยตัวนักแข่งเองเนี่ยต้องทำให้ขับให้มันเร็ว
ครับ ครับ
อันนี้คือเสน่ห์ของมัน คือรถมันไม่ได้มีแรงม้าที่มาก
ครับ
นะฮะเราต้องปรับตัวเข้ากับมันแล้วก็
ครับ
หาเวลาที่เร็วที่สุดค่อนข้างจะใช้ความพยายามเยอะเหมือนกัน
คือหลายคนบอกว่ารถ one make ขับง่ายไม่จริง
ขับให้เร็วไม่จริงครับขับให้เร็วนี่ขับยาก
ขับปกติง่ายแต่ขับให้เร็วอ่ะยาก
ใช่ครับ เนียนทุกโค้งเดินคันเร่งดีเบรกดีทุกโค้งแม่นทุกโค้งครับ
ใครบอก One Make Race ไม่มีเสน่ห์ครับนี่แหละครับเสน่ห์ของรถที่ ทำไม่เยอะในลักษณะ One Make Race หรือ Thailand Touring Car 2 นะครับก็ต้องติดตามชมผลงานขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นะครับแล้วก็เรามาอยู่กับนักแข่งในรุ่น Thailand Supercar GT3
ครับ
ใช่ไหมครับนะครับแนะนำตัวนิดนึง
ใช่ครับ ครับผมโยภาคฤทธิ์พงษ์สมบัตินะครับ จากทีม YK Motorsport Billionaire Boy by Sonoco ครับ
แล้วก็คุณหน้าคุณตากันนี้ครับโยก็เป็นนักแข่งหนุ่มที่มีประสบการณ์สูงในการแข่งรถมาหลายต่อหลายรุ่นตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่เลยครับวันนี้ขับรถอะไรครับ
วันนี้ขับรถเบนซ์ AMG GT3 ครับ
ครับผมคันนี้เป็นคันแรกในเมืองไทยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ เป็นคันแรกที่นำเข้ามาแข่งในรายการเมืองไทยครับ
ครับผมแล้ว feeling ความรู้สึกเป็นไงครับรุ่นนี้
ก็รุ่นนี้ก็มันเป็นรถรุ่นที่เร็วที่สุดแล้วอะเราก็ตั้งแต่เราเคยแข่งมาก็เราก็ปีนี้ก็เป็นปีแรกเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์พยายามเรียนรู้กับมันไปก่อนนะครับ
เสน่ห์ของรถ GT3 ครับ
ก็เรื่อง downforce กับเรื่องความ traction ของเขาอะที่รถค่อนข้างเกาะมากเลี้ยวให้ speed คือแบบ speed ประมาณ 230นะฮะคือเป็นรถที่ ต้องเปลี่ยนวิธีการขับต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะเลยครับ
ครับอย่างเช่น
วิธีการเบรกแล้วก็วิธีใช้คันเร่ง ลายต่างๆในโค้งอะไรอย่างเงี้ยฮะเราจะขับไม่เหมือนรถเล็กเลย
ครับ
ครับ
ด้วยความที่รถมันมีความเร็วสูง
ใช่ฮะแล้วก็วิธีขับความได้เปรียบของรถแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันเราก็เลยต้องเรียนรู้ว่าเราต้องขับแบบไหนถึงจะเร็ว
ครับผม
ครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวฝากผลงานแฟนๆนิดนึง
ก็ยังไงฝากติดตามเชียร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ทีม YK Motorsport ทั้งหมดนะครับ ก็มีทั้งหมด 4 คัน ก็มีคันพอสในรุ่น GTM อีกคันด้วยครับ แล้วก็มีรถเล็กก็คือ S 2000 กับ CRZ ไงก็ฝากเชียร์ด้วยครับ
ขอบคุณครับโยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ